เมาฉ่ำยำบันเทิง โพสต์รูปตัวเองสวยๆ โชว์กลางไอจีก็มีงานเข้าเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรจนได้ เมื่อโลกโซเชียลเข้ามาดราม่าเดือด ถกสนั่นว่าสิ่งที่เจนนี่ทำมันทำได้หรอ โดยเรื่องราวดราม่าเดือดนี้นะคะ ก็เกิดจากเมื่ออินสตาแกรมของคุณแม่ลูกหนึ่งหุ่นพร้อมเพรียว เจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ตัวเองแต่งตัวสวยเช้งกำลังเดินทางไปทำพาสปอร์ต พร้อมแคปชั่นว่ารีวิวการทำพาสปอร์ตในวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ หลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าเดือดถกสนั่นไปทั้งโลกโซเชียลจนได้ เมื่อชาวเน็ตจำนวนหนึ่งสังเกตรูปถ่ายทำพาสปอร์ตของเจนนี่ ที่สวยจึ้งตาโต แต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็มสุดๆ แต่ทำไมถึงใส่ต่างหูห่วงใหญ่มากเลย จนมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามใน ไอ จี ของเจนนี่ว่า ขออนุญาตถามค่ะ ตกลงใส่ต่างหูได้หรอคะ ตอนเราไปทำเขาบังคับถอดต่างหูด้วยค่ะ แต่เจนนี่ไม่ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะ จนเรื่องราวดังกล่าวก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นไปถึงเรื่องที่เจนนี่ใส่ต่างหูวงใหญ่ไปทำพาสปอร์ตไปทางโลกโซเชียล โดยมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าจริงค่ะ ตอนไปทำคือตัวจริงกับรูป เห็นแล้วน้ำตาไหลพราก ไปทำที่ศูนย์ราชการเจ้าหน้าที่ให้ถอดต่างหู ขณะที่ชาวเน็ตอีกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเราไปทำที่ธัญพักษ์เขาให้ถอดต่างหูคอนแทคเลนส์ออกให้หมดเลย ต่างหูห่วงเล็กก็ยังไม่ได้ แถมยังมีชาวเน็ตอีกคนบอกอีกว่า เคยถ่ายพาสปอร์ตที่เวสเกต คอนแทคเลนส์ก็ให้ถอด แต่เขาใส่ต่างหูเล็กติดหูไม่ต้องถอด รวมถึงมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า ต่างหูวงใหญ่ไม่น่าจะใส่ได้ ท่ามกลางโลกโซเชียลที่ต่างก็ตั้งข้อสงสัยกันยกใหญ่ ว่าทำไมเจนนี่ถึงใส่ต่างหูวงใหญ่ถ่ายพาสปอร์ตได้ ขนาดใส่คอนแทคเลนส์เท่าตาจริงสีเทาไม่อ่อนมาก เจ้าหน้าที่ยังบอกว่าต้องถอดเลย พร้อมตั้งข้อสงสัยอีกว่าเจนนี่ใช้อภิสิทธิ์ดาราหรือเปล่า เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อสงสัยของชาวเน็ตเท่านั้น ว่าทำไมเจนนี่ถึงใส่ต่างหูวงใหญ่ถ่ายรูปพาสปอร์ตได้ แล้วลูกเพจข่าวสดล่ะคะ มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ